ไอตัวอยากจะขึ้นไลฟ์อะมาไลฟ์เลยนะวันหลังเนี่ย นะมึงอย่าขอตังค์ แต่ถ้าอยากจะขอทางเนี่ยอยากจะขอทานอะ นั่งขอทานเดี๋ยวกูแจกให้ ขอละ10 บาท5 บาท แต่อย่าไปเล่นยาแค่นั้นนะ อันนี้ใส่ไว้เพราะว่า เสียงรอบครอบอะเสียงอะอันเนี้ยชัดกว่าไหม จะไม่ได้ยินเสียงรอบครอบใช่ไหมทุกคน กดหนึ่งหน่อยหรือว่าบอกหน่อยเป็นภาษาอังกฤษ เสียงไมค์ตัวเนี้ยมันโอเคไหมเสียงรอบครอบไม่มีใช่ไหม โอเคเสียงรอบครอบไม่มี ปกติอะผมนั่งที่ร้านมันจะมีเสียงเพลงเสียงนี่เสียงนู่นเข้ามาแทรกเข้ามามันจะเสียงดังเราเสียงเราก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็อันนี้มันแบบจะทำให้ชัดกว่าใช่ปะทุกคน มันก็จะไม่ต้องใช้แรงขนาดนั้นแต่เราก็จะใช้แรงเบาๆใครขอกล้อง อ่ะมา มีคนขอกล้องขึ้นมาด้วยใครอ่ะ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เลี้ยงไก่ด้วยเหรอ
อะไรนะครับเลี้ยงไก่ครับ
อ๋อเลี้ยงไก่ อันนี้อยู่ที่ไหนน้อง
อยู่สมุทรปราการครับ
อ๋อทำงานหรือว่าเรียนอยู่ครับน้อง
กำลังเรียนอยู่ด้วยครับ
เรียนอะไรอะพ่อน้อง
ต่อมสี่ครับ
เรียนม.4 อ๋อ
ใช่ครับ
จะเข้ามหาลัยเรียนเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ถ้าเข้าครับ อืม น่าจะโยธาครับ
ทำไมต้องใช้คำว่าตาคาถ้าเข้าก็ต้องเข้าสิน้อง
ต้องเข้าแล้วครับ
ใช่ต้องเข้ามหาลัยเรียนต่อ แต่ จริงๆนะอันนี้เป็นความคิดแต่ละคนนะแต่ว่าผมมองว่า จะเรียนเอาใบปริญญาตรีอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็โอเคแต่ทำธุรกิจเนี่ยมันจะดีกว่า สมัยก่อนนะ พวก พ่อแม่เขาก็จะอยากจะให้ไปเรียนแล้วก็เข้ารับราชการ
เรียนให้จบปริญญาตรี
รับราชการอะไรต่างๆนานา เดี๋ยวตอนเกษียณได้เงิน แต่ผมมองว่าทำธุรกิจมันจะดีกว่า
ครับ
เลี้ยงไก่เยอะเนี่ยเนาะ
ไก่เต็มบ้านแล้ว
เอากินบ้านเลยขายหรือว่ากิน
เลี้ยงไว้สวยงามครับ
อ๋อเลี้ยงไว้เฉยๆแต่ไม่ได้ทำแบบขายแล้วก็กินอะไรแบบนี้เหรอ
นะครับ ไม่ได้ขายไม่ได้กินครับ
อย่างเช่นสมมติไก่ป่วย ไก่ป่วยแล้ว ใกล้จะตายแล้วจะทำอะไรอ่ะจะกินเลยหรือว่าจะ
เป็น เป็นไก่ อันนี้เป็นไก่แจ้ตัวแบบว่าเล็กๆครับที่ว่าไว้ดูสวยงาม
อ๋อแล้วเรียนภาษาอังกฤษไหม
พอได้ครับแต่ว่าไม่ได้เรียนครับพอคุยได้ครับ
อ๋อบอกคุยได้แต่ไม่ได้เรียน มีคุณครูคุณต่างชาติไหมที่โรงเรียนน้อง
มีครับ
อ๋อมีเหรอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ ดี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  ก็เรียนให้เก่งๆนะน้องมีอะไรถามพี่หรือเปล่าน้อง
ไม่มีเลยครับแต่ว่าอยากขึ้นมาคุยกับบังแจ็ค เฉยๆครับ
อ๋อโอเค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  ได้ได้เดี๋ยววันหลังก็คุยกันใหม่ก็ได้นะน้อง
โอเคครับ
ครับผมน้องสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ อ่าใครอยากจะขึ้นมาคุยก็คุยได้ครับไม่มีปัญหา ใครอีก ใครอยากจะขึ้นมาคุยคุยได้เลยครับไม่มีปัญหา เห็นไหมเราเปิดให้ทุกคนเข้ามาคุยได้นะ ใครจะอยากจะคุยอะไรหรือจะพูดอะไรก็เข้ามาคุยเลยครับเปิดทุกคน Can I work with you in the USA? Can you work with me? จะทำงานกับผมทำงานอะไรล่ะครับทำงานอ่ะ ตาแดงอ่ะตาแดงเพราะว่าตี 3:30แล้วครับตี 3:30จะปิดร้านไปแล้วเดี๋ยวก็จะเก็บของกลับบ้านกลับไปนอน อัสสลามุอะลัยกุมวะอะลัยกุมอัสสลามตอนนี้ยังอยู่ที่นั่งอยู่ที่ร้านอยู่เลยยังไม่ได้กลับ การทำงานเนี่ยนะการทำงานเนี่ย มันเหนื่อยนะ แต่คำว่าเกิดมาลูกคนรวยแต่ดันไปไม่รู้จักบุญคุณเนี่ย บุญคุณของพ่อแม่ตัวเอง นะเป็นเด็กอย่างไรเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มันเป็นอย่างนี้แหละ หางานให้พ่อแม่ลำบากตลอด คิดสิว่าพ่อไอ้จะเสียใจขนาดไหนตอนรู้ ลูกอายุ18เข้าโรงพยาบาลไปผ่าตัดแปลงเพศ พ่อไม่อยากจะคุยด้วยเลยซ้ำเป็นยังไงครับ ตามนั้นแหละ แต่ไม่ต้องห่วงครับหลังสงกรานต์เนี่ยหลังสงกรานต์เนี่ยผมว่าจะเปิดแจ่มๆให้ เปิดให้เกี่ยวกับกระเทยแก่หรือต่างๆนานาแต่ว่าผมบอกเลยนะว่าไปถามเดอะได้เลย ไอ้กระเทยเนี่ยไปแนะนำไปแนะนำอะไรแท้ถึงไปมีปัญหากับมันไปด่ามัน เพราะเขาเป็นผู้หญิงที่รักษาตัวเองอ่ะใครอ่ะ ใครมีขอกล้องมาอีก อะเชิญอะไรอ่ะ ใครอ่ะ เอาคนนี้ไหม เดี๋ยวหลังสงกรานต์ล่ะหลังสงกรานต์เดี๋ยวเปิดให้